คุณต้องระวังในเรื่องของปากเสียงและอารมณ์ อารมณ์หงุดหงิดโมโหง่าย เพราะจะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับ อาจจะทำให้คุณนั้นมีปัญหาทางด้านการงานได้ อาจจะทำให้คุณนั้นมีความขยันขันแข็งในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องงานเรื่องการเงินเป็นอย่างดี ประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน เงินก็จะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จจะเกิดขึ้นแล้วสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก คลิปนี้นะครับอาจารย์มาพูดถึงดวงของคนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีดวงดาวที่โยกย้ายในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งดวงดาวในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ดวงดาวหลายๆดวงได้โยกย้ายทับในดวงเมืองหรือดวงประเทศอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับจากที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจหรือปัญหาบ้านเมืองค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้มีดวงดาวพฤหัสบดีได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งในตำแหน่งของราศีพฤษภนี้เป็นตำแหน่งการเงินของดวงเมืองเพราะฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสมาทับในจุดการเงินของดวงเมืองแบบนี้จะทำให้ประเทศของเราหรือเมืองของเราเนี่ยมีความมั่นคงและมั่งคั่งทางด้านการเงินมากขึ้นนะครับการที่เราจะรู้ดวงในจุดเกิดของเราว่าดวงของเรานั้นจะตรงและแม่นยำกับตัวเรามากแค่ไหนเราจะต้องทราบในเรื่องของวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดอย่างชัดเจนการที่เราทราบในเรื่องของวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดอย่างชัดเจนนั้นเราจะทราบถึงในเรื่องของลัคนาราศีเกิดว่าตัวของเราเองนั้นตกไปที่ลัคนาราศีเกิดว่าลัคนาราศีเกิดอะไรเพราะฉะนั้นการที่เราทราบลัคนาราศีเกิดเราจะสามารถดูดวงได้แม่นยำมากขึ้นและเราจะสามารถทราบในทุกๆเรื่องของตัวเราว่าตำแหน่งที่ดวงดาวได้โยกย้ายในแต่ละเดือนนั้นจะส่งผลในราศีของเราว่าราศีของเรานั้นจะเป็นอย่างไรบ้างและการที่ดาวใหญ่ๆได้ย้ายเปลี่ยนราศีนั้นจะมีผลกระทบต่อดวงเราแบบไหนและอย่างไรนะครับคลิปนี้เป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกซึ่งเป็นดวงประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับดาวประจำตัวสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั่นคือดาวพระอังคารนะครับในช่วงของเดือนพฤษภาคมเต็มทั้งเดือนดาวพระอังคารนั้นสถิตอยู่ในราศีมีนตำแหน่งของราศีมีนเขาเรียกว่าตำแหน่งปุตตะในตำแหน่งปุตตะตรงนี้แล้วซึ่งอยู่กับดาวพระราหูอาจจะทำให้ตัวของคุณนั้นมีในเรื่องของอารมณ์เกิดขึ้นได้อารมณ์หงุดหงิดโมโหง่ายอารมณ์ในเรื่องของความขัดแย้งอาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าดาวพระอังคารนั้นเดินได้ตำแหน่งที่ดีคือตำแหน่งจุลจักรนะครับเรามาดูดาวอีกดวงหนึ่งที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นั่นคือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธในเรือนเกิดของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกมาจากเรือนลาภะและมรณะการที่ดาวพระพุธตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมปี สอง ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพุธสถิตอยู่ในราศีมีนเช่นกัน ดาวพระพุธมาจากเรือนโชคลาภนะครับ แต่ดาวพระพุธกับดาวพระอังคารอยู่ร่วมกันแบบนี้เขาเรียกว่าดวงดาวแห่งความขัดแย้ง คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งกับคนรอบข้างกับคู่ครองคู่รัก เพราะฉะนั้นแล้วการที่ดวงดาวพระพุธดาวพระราหู ดาวพระอังคารอยู่รวมกัน คุณต้องระวังในเรื่องของปากเสียงและอารมณ์ เพราะจะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับ เรามาดูดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งเป็นดวงดาวที่มีความสำคัญมากสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนั่นคือดาวพฤหัสบดีนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีได้โยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเล็งจุดเกิดสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินที่จะส่งผลทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จทางด้านการเงินเกิดขึ้น หลังจากที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนอริมาค่อนข้างยาวนานเป็นจำนวนหนึ่งปีนะครับ พอครั้งนี้ดาวพฤหัสบดีย้ายมาอยู่ตรงนี้ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นแล้วสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก และดาวพฤหัสจะเล็งจุดเกิดของตัวคุณเองนั้นเป็นระยะเวลาหนึ่งปีที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน เงินก็จะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ เรามาดูดาวอีกดวงคือดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระอาทิตย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะครับ ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีเมษ การที่ดาวพระอาทิตย์สถิตในราศีเมษและดาวพระอาทิตย์มาจากภพเรือนกัมมะคือการงาน ตรงตำแหน่งของราศีเมษนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งอรินะครับ การที่ดาวพระอาทิตย์ไปอยู่ในอริในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่อาจจะทำให้คุณนั้นมีปัญหาทางด้านการงานได้ เพราะดาวการงานนั้นเดินในตำแหน่งที่เสีย แต่อาจารย์ก็เชื่อมั่นครับว่าการงานของคุณจะผ่านไปได้ เพราะดาวอาทิตย์เขาได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเขาเรียกว่าความแข็งแรงทางด้านการงาน หรืองานนั้นเป็นงานที่คุณสามารถรับมือไหว และคุณสามารถที่จะแก้ไขและสามารถผ่านพ้นเพื่อให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ก็จะไม่ห่วงในดวงของคุณณเดือนนี้ดาวการเงินอยู่ตำแหน่งที่ดี เพราะฉะนั้นงานจะประสบความสำเร็จแล้วคุณพร้อมที่จะรับเงินจากงานนั้นๆครับ เราไปดูดาวอีกดวงหนึ่งนั่นคือดาวพระศุกร์นะครับ ดาวพระศุกร์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในราศีเมษ การที่ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในราศีเมษตรงนี้ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพเรือนปัตตนิและเรือนวินาศ การที่ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ในราศีเมษอยู่ในเรือนอริก็อาจจะทำให้คุณนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องคู่ครอง หรือถ้ามีใครมาชอบ หรือมีใครมารัก ช่วงเวลาตรงนี้ไม่ใช่เวลาที่ดี เดี๋ยวดาวพระศุกร์ย้ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในตำแหน่งของปัตตนิคือคู่ครอง คู่รักคู่ค้าคู่สัญญา ช่วงเวลาตรงนี้การที่ดาวพระศุกร์เดินไปแข็งแรง ดาวพระศุกร์จะย้ายในเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบสี่นาที ดาวพระศุกร์แข็งแรงเป็นเกษตราธิบดี การที่ดาวพระศุกร์เดินแข็งแรงแบบนี้อาจจะทำให้คุณนั้นมีความขยันขันแข็งในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องงานเรื่องการเงินเป็นอย่างดีและช่วงที่ดาวพระศุกร์เล็งจุดเกิดแบบนี้ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับดาวอีกดวงคือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธจะย้ายอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระพุธจะย้ายในเวลา สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภดาวพระพุธมาจากตำแหน่งลาภะนะครับอาจารย์เชื่อมั่นว่าการที่มีดาวดีหรือเขาเรียกว่าดาวสุภเคราะห์ได้เดินอยู่ในตำแหน่งปัตตนิแบบนี้หลายๆดวงจะทำให้ชีวิตคุณนั้นมีความสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินและคู่ครองเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากวันที่ สิบห้า เป็นต้นไปดวงของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้นและดีขึ้นตลอดเต็มทั้งเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับนี่คือดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกช่วงประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับการที่เราได้ดูดวงในช่องทางแบบนี้หรือในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเป็นดวงโดยรวมสำหรับคนที่เกิดในหลายๆลัคนาราศีไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับการที่เราจะทราบดวงอย่างละเอียดอาจารย์ได้แจ้งไปแล้วเบื้องต้นนะครับหรือใครอยากรู้ดวงในจุดเกิดของเราว่าดวงของเราในแต่ละเดือนแต่ละปีเป็นอย่างไรบ้างสามารถเช็คดวงได้ที่เพจตัวเลขเปลี่ยนชีวิตอาจารย์คิวครับขอบคุณครับ